สวัสดีครับขวัญใจชาวสวน เดี๋ยวตอนสองทุ่มเนี่ยจะมีชิงแชมป์อาเซียนคัพนะครับ ก็ระหว่างไทยกับติมอร์ผู้รักษาเป็นกรกฎปฏิพัฒน์นัดดานะครับผู้รักษาประตูจากระยอง เอฟ ซี แบ็คขวาใช้มิเคลสัน แบ็คซ้ายเป็นจอห์นเบลสฟอร์ด คู่เซนเตอร์จะเป็นสลินคานกับพันษาเหมวิบูลย์นะ กลางสามจะมีเบนจามินเดวิส อัครพงษ์พุ่มวิเศษ วิลเลียมเวเลเชอร์ เกมลุกสามคนจะมีสุพนัทเหมือนตา แพทริกกุตับสั้น แล้วก็อนันต์ยอดสังวานนะ แล้วก็ตอนห้าทุ่มครึ่งก็จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่างสเปอร์กับเชลซี ที่ต้องบอกว่าสเปอร์เนี่ยฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะตอนนี้นะ ส่วนเชลซีเนี่ยถือว่าฟอร์มดีวันดีคืนนะ ห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะ ส่วนเมื่อวานก็ สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ก็ น่าผิดหวังทั้งคู่นะ <laughs> แมนซิตี้เนี่ย ทำได้แค่เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง แล้วก็รูปเกมเนี่ย เกมรับรั่วมาก แผงมิดฟิลด์ก็ผิดพลาดกันเยอะมาก ทั้งกุนโดกัน เบร์นาร์โดซิลวา แล้วก็ เดอะบอยเนี่ยผิดพลาดกันเยอะแยะไปหมดเลย แผงหลังก็โดยเฉพาะด้านซ้ายนะครับ วิงแบ็กซ้ายเนี่ยรั่วกระจุยเลย ปิโก้ลูอิส แล้วก็กวาดิโอเนี่ย เล่นเกมรับไม่ค่อยทันนะ ก็พลาดท่าแพ้คริสตัลพาเลซไอ้พลาดท่าเสมอคริสตัลพาเลซไป สองสอง ก็โอกาสที่จะลุ้นแชมป์เนี่ยผมว่าน้อย เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วมั้ง ส่วนแมนยูเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยกองกลางดีมาก เกมลุกถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าเกมรับเนี่ยโอ้โห โดยเฉพาะเดลิกเนี่ย พลาดง่ายมาก คือผมงงที่แฟนบอลแมนยูเนี่ยไปโทษ ไปโทษโอนาน่าว่าแบบเป็นความผิดพลาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมโอนาน่าเนี่ยถึงเป็นแบบ จำเลยของแฟนบอลตลอดเวลานะ ทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยทั้งโยโรแล้วก็เดลิกเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะ เจอเกมลุกของ Nottingham Forest เนี่ยที่แบบมีรูปร่างสูงใหญ่เนี่ยก็ไปไม่เป็นเลย แล้วก็โดนลูกหม่งลูกง่ายๆ ทำให้แบบแมนยูเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาลเนี่ยเริ่มต้นมาจนถึงตอนเนี้ยโดนลูกหม่งลูกเซตพีซลูกเตะมุมเนี่ยโดนแบบลูก ลูกฟรีคิกเนี่ยเจ็ดลูกเข้าไปแล้ว เออมันแบบเป็นความผิดพลาดของเกมรับล้วนนะ ซึ่งผมมองจริงๆแล้วเนี่ย โอนาน่าช่วยทีมเยอะมากนะ ถ้าไม่มีโอนาน่าเนี่ยแต่ละแมตช์เนี่ยน่าจะโดนไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ลูกนะ อย่างลูกเมื่อวานเนี่ยที่ลูกตรงตัวเนี่ย ที่คนมองว่าไม่น่าเข้าเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ ห้าสิบห้าสิบ ไอ้ความไม่น่าเข้าเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะเพราะลูกมันโค้งใช่ไหม มันโค้งแบบโค้งอย่างเห็นได้ชัดอ่ะมันก็โทษโอนาน่าไม่ได้หรอกต้องโทษกองหลังกับแผงมิดฟิลด์ที่ปล่อยให้เขาหลุดเข้ามายิงได้ยังไงขนาดนั้นนะรวมถึงลูกโหม่งสองลูกที่แมนยูเสียด้วยนะว่ามันแบบพลาดง่ายเกินไปนะก็วันนี้นะครับสองทุ่มทีมชาติไทย ห้าทุ่มครึ่งดาร์บี้แมตช์ลอนดอนระหว่างสเปอร์กับเชลซีเออสองคู่วันนี้สนุกแน่เชียร์ทีมชาติไทยด้วย